วิชา ภาษาไทย
การบ้านในหนังสือวิชาภาษาไทยนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ สามสิบสาม ค่ะ ค่ะ หน้าที่ สามสิบสาม นะคะ ในหัวข้อธงชาติในอาเซียนนะคะ ค่ะ คำสั่งเขาบอกว่าระบายสีภาพธงชาติตามสีที่กำหนดนะคะ ค่ะ ธงชาตินี้เป็นธงชาติของประเทศไทยนะคะ เป็นธงชาติไทย มีสีเขากำหนดให้แล้วในแต่ละช่องนะคะ ในแต่ละแถบเนี้ยเขากำหนดสีให้นะคะ ค่ะ ธงชาติไทยมีด้วยกันสามสีนะคะลูก หนึ่ง สีแดงหมายถึงชาติ สอง สีขาวหมายถึงศาสนา สาม สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์นะคะ ค่ะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ ตามที่เขากำหนดสีมาให้นะคะลูก ค่ะ ต่อไปเราไปดูการบ้านหน้าที่ สามสิบสี่ กันค่ะ ค่ะ หน้าที่ สามสิบสี่ นะคะ ในหัวข้อเหล่าแมลงตอมดอกไม้ในอาเซียนนะคะ ค่ะ จะมีผีเสื้อนะคะกับผึ้งข้างบนนะคะลูก ส่วนด้านล่างเป็นดอกไม้ประจำชาติในอาเซียนนะคะ ค่ะ ดอกแรกเลยเป็นดอกซ่านชวานะคะ เป็นดอกไม้ประจำชาติบรูไน ดารุสสลามนะคะ ค่ะ ดอกที่สองคือดอกจำปาลาว เป็นดอกไม้ประจำประเทศลาวนะคะ ค่ะ ต่อไปดอกกล้วยไม้นะคะ เป็นดอกไม้ประจำชาติสิงคโปร์ค่ะ ค่ะ ต่อไปดอกชบาแดงนะคะ เป็นดอกไม้ประจำชาติของมาเลเซียนะคะลูก ค่ะ ให้เด็กๆลากเส้นนะคะ คำสั่งเขาบอกว่าลากเส้นตามรอยประและระบายสีภาพให้สวยงาม ค่ะ เด็กๆก็ลากเส้นจากด้านบนนะคะ ลงมาด้านล่างนะคะลูก ค่ะ ลากจากด้านบนมาก่อนนะคะ ค่ะ ลากตามนี้เลยนะคะลูก เมื่อเด็กๆลากเส้นเสร็จแล้ว ระบายสีรูปภาพให้สวยงามด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นการบ้านหน้าที่ สามสิบห้า ค่ะ ค่ะ หน้าที่ สามสิบห้า นะคะ ในหัวข้อพาเดินทางไปหาหมวกนะคะ ค่ะ คำสั่งเขาบอกว่าระบายสีภาพเด็กในประเทศสมาชิกอาเซียน ให้สวยงาม และลากเส้นตามรอยประค่ะ เด็กๆลากลากเส้นตามรอยประนี้เลยนะคะ ไปหาหมวกค่ะ ลากเส้น นะคะ แล้วก็ลากขึ้น แล้วก็ลากไปอย่างนี้เลยนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆลากเส้นเสร็จแล้วนะคะลูก ระบายสีรูปภาพให้สวยงาม ภาพแรกเป็นการแต่งกายของประเทศมาเลเซียนะคะ ค่ะ ภาพที่สองเด็กผู้หญิงนะคะ เป็นการแต่งกายของประเทศเวียดนามนะคะลูก ค่ะ ระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆเสร็จแล้วเปิดไปหน้าที่สามสิบหกค่ะ ค่ะ หน้าที่สามสิบหกนะคะลูก ในหัวข้อรถอาเซียนนะคะ ค่ะ รถอาเซียนก็จะมีรถจิ๊ปนี่นะคะ เป็นประเทศฟิลิปปินส์นะคะ เป็นรถของประเทศฟิลิปปินส์ ต่อไปรถตุ๊กตุ๊ก รถตุ๊กตุ๊ก เป็นรถของไทยนะคะ เด็กๆ ค่ะ คำสั่งเขาบอกว่าลากเส้นตามรอยประและระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ ค่ะ ลากเส้นเด็กๆสังเกตดูหัวลูกศรนะคะ แหลมๆอยู่ทางนี้ เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มต้นเขียนจากตรงนี้เลยนะคะ จุดสีแดง เขียนวงกลมทวนเข็มนาฬิกานะคะลูก ค่ะ เด็กๆเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะลูก ค่ะ ลากขึ้นไปนะคะ พยายามอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะลูก ค่ะ ได้แล้วหนึ่งวงนะคะ ค่ะ เราเริ่มจากจุดสีแดงๆนี้นะคะลูก ด้านล่างก็เหมือนกันค่ะ เขียนเหมือนกันเลยนะคะลูก ค่ะ เด็กๆพยายามเขียนนะคะ วงกลมทุกแถวนะคะ เขียนทุกตัวทุกแถวให้สวยงามนะคะลูก พร้อมกับระบายสีรูปภาพรถให้คุณครูด้วยนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆเสร็จหน้านี้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูหน้าที่สามสิบเจ็ดกันค่ะ